อในอำเภอใหญ่ครับอำเภอใหญ่ ไปให้ทุกพื้นที่ ลงดูแลเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะตำบลแน่นอน การปกครองคนคำว่าไม่มีปัญหาไม่มีครับท่าน ไม่มี จะมีมากมีน้อยต้องมีในวัดต่างๆปัญหากระทบกระทั่งบ้างปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจบ้าง อะไรที่ปรับได้ก็ปรับเลยครับ ในเรื่องเจ้าวาด กับโยมเรื่องเจ้าคณะตำบลกับโยมนะเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้พูดถึงเจ้าคณะบางรูป ที่ถูกโยมไล่ออกจากวัดนะ เจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลรองตำบลเมื่อวานนี้นะ ผมพูดว่า เจ้าคณะ มีตำแหน่งดี ทำไมโยมถึงไม่ชอบ ทำไมโยมถึงไล่ออกจากวัด ให้พิจารณาตัวเองว่าตัวเองบกพร่องอะไร การบกพร่องของตัวเองเนี่ยมันแก้ไขได้ เรื่องแค่เรื่องคำพูดเนี่ยคำพูดคำจา หรือการประพฤติบางสิ่งบางประการ แต่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือเขาให้เหตุผลว่าเจ้าคณะไม่ทำงาน เจ้าคณะไม่ทำงานเช่น วันศีลวันพระไม่ลงศาลาไม่บิณฑบาต โยมเขาชอบแบบนั้นนะท่านนะ บางครั้งถ้าหลวงปู่ก็ไม่เป็นไรนะอันนั้นเป็นยกไว้เป็นกรณีพิเศษ สำหรับพระหนุ่มพระที่เป็นพระสังฆาธิการเนี่ยเจ้าคณะ มีเหมือนกันครับ ที่โยมไม่ชอบไล่หนีไปวัดนั้นวัดนี้เจ้าคณะเลยเป็นสัมภเวสี นะ อันนี้ก็มีที่ เมื่อวานนี้ผมพูดที่ศรีสะเกษ ครับ ผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นที่นครพนมนะ อันนั้นมีเรื่องหนึ่ง เรื่อง สำคัญการปกครองแต่ว่าต้องเที่ยงธรรมนะเที่ยงธรรม ไม่ชอบไม่ใช่ว่าเอ๊ะอันนี้เราชอบคนนี้ เราก็จะโกรธคนนี้นะอันนี้เราไม่ชอบเขาทำงานดีแต่เราไม่ชอบอย่าเอาอคติส่วนตัวมา อคติเนี่ยห้ามเลยสำหรับนักปกครอง แต่เราในฐานะปุถุชนอาจจะมีบ้างนะแต่ว่าไม่ให้มีให้น้อยที่สุด มีให้น้อยที่สุด อุฏฐานะขยะ สังวิภาโค อันนี้คือการแจกงาน สังวิภาโคเนี่ยเจ้าคณะต้องแจกงาน อย่านำงานไว้คนเดียวเช่นเป็นเจ้าวาดเนี่ยครับเขามีจะผู้ช่วยมีรองเจ้าวาดได้เพื่ออะไร และที่สำคัญเขามีเลขาวัดไว้เพื่ออะไรก็เรื่องการแจกงานนี่แหละครับ แต่ว่าแจกงานเราก็ต้องดู สังวิภาโคคือการแบ่งงาน การแบ่งงานนักปกครองที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ย ก็คือการรู้จักใช้คน เนี่ยเป็นยอดนักปกครองใช้คนให้ถูก เจ้าคณะก็ไม่เหนื่อย ครับเจ้าคณะไม่เหนื่อยครับ ปัญหาคือคนที่เจ้าคณะจะใช้มีประสิทธิภาพหรือเปล่า ครับ เช่นเวลาเสนอเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเนี่ย เสนอมาตามลำดับจนถึงเจ้าคณะภาค เจ้าคณะภาคก็สงสัยว่าเอ๊ะองค์นี้เป็นใคร องค์นี้เป็นใครถ้าไม่รู้เป็นใครเราก็ ชะลอไว้ก่อน เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเจ้าคณะองค์นี้อยู่ที่ไหนวัดวาอารามเป็นอย่างไรนะครับ ไปตรวจบ้างไปแอบไปดูบ้าง ก็มีถ้าไม่ไปเองก็จะมีฝ่ายสอดแนมไปดูว่าวัดนี้ ขอเจ้าคณะอำเภอมาเนี่ย เหมาะสมหรือไม่บางทีก็ผ่านเจ้าคณะขอรองอำเภอมานี่ผ่าน เจ้าคณะก็ต้องไปสอดแนมดูผ่านเจ้าคณะจังหวัดมาเนี่ย นะครับ ก็บางทีก็ต้องขออภัยอาจจะช้าสำหรับเจ้าคณะบางรูปที่ ผลงาน ท่านปรากฏอยู่ในเอกสาร แต่ว่าเราต้องทราบโดยรูปธรรม นี่ก็เรื่องหนึ่ง สังวิภาโคการแบ่งงาน ทยิคณา ทยาแปลว่าความเอ็นดูผู้น้อย นักปกครองก็เอ็นดูผู้น้อย เจ้าคณะอำเภอก็เอ็นดูเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะตำบลก็ดูแลเจ้าวาด คำว่าเอ็นดูนี่หมายถึงว่าให้ดูแลด้วยความเที่ยงธรรม ภาษาโบราณว่านอนสูงให้นอนคว่ำนอนต่ำให้นอนหงายอันนี้เป็นจริงทีเดียว นอนสูงคนที่อยู่สูงให้นอนคว่ำก็คือดูแลพวกผู้ใต้บังคับบัญชาทุกๆองค์ มีตำบลอยู่กี่ตำบลเจ้าคณะอำเภอต้องทราบ ใครเป็นเจ้าวาดใครเป็นผู้ช่วยขึ้นอยู่ในมือกับเจ้าคณะอำเภอทั้งนั้นเลย นะครับ และเป็นข้อคำถามว่าทำไมเจ้าคณะอำเภอถึงต้องประทับตาประจำตำแหน่งในใบสุทธิ มีคนถามนะ และก็คำตอบก็ไม่เหมือนกันสักอย่าง ง่ายๆเลย เจ้าคณะอำเภอนี่เป็นบุคคลที่สำคัญ ระดับกลาง ใกล้ชิดที่สุด ในเบื้องล่างกับเบื้องบน ทำไมไม่ให้เจ้าคณะภาคมาประทับตาแล้วก็เซ็นเลยในใบสุทธิ เจ้าคณะจังหวัดประทับตาเซ็นใบสุทธิ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นเจ้าคณะจังหวัดเซ็นสักที ทำไมเจ้าคณะอำเภอเซ็นประทับตาตลอดเลย คำตอบก็คือในเบื้องล่างเนี่ย เจ้าคณะอำเภอเป็นผู้บังคับบัญชาเจ้าคณะตำบลผู้เป็นอุปัชฌาย์ และเจ้าคณะตำบลก็ใกล้ชิดเจ้าวาดเจ้าสังกัด เจ้าวาดก็ต้องใกล้ชิดกับผู้ที่บวช เพราะฉะนั้นผ่านการกลั่นกรองจากอุปัชฌาย์แล้ว มาหาเจ้าวาดมาหาตำบลและอำเภอก็ลงนาม ทีนี้ขึ้นไปเบื้องสูง อำเภอก็อยู่ระดับกลางอีกเชื่อมประสานระหว่างจังหวัดและเจ้าคณะภาค นี่ครับ เขาจึงนิยมให้เจ้าคณะอำเภอเซ็นนะ นี่ความนี่อัตโนมัตินะครับอัตโนมัติของผม อาจารย์ท่านอื่นอาจจะมีมติเป็นอย่างอื่น ครับเพราะว่าความใกล้ชิดความรู้จักอันนี้นะครับ แต่เจ้าคณะอำเภออย่าไปประทับตามั่ว ผมเห็นมีเคสอยู่ประมาณสักหลายเคสอยู่นะไม่ใช่ ปี 2565 64 นี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ พระรูปหนึ่ง ไปสังกัด วัด บวชจากธรรมยุต มาสังกัดมหานิกาย ก็รับเอา โดยที่เซ็นและไม่รู้ว่าวัดที่ท่านมานะเป็นวัดธรรมยุต อันนี้ก็เกิดมั่วไปหมดเหมือนกัน นี่อย่างหนึ่ง เพราะนั้นคณะธรรมยุตท่านก็มีคณะของท่านสังกัดของท่านเอง อีกประเด็นที่สอง พระรูปนี้สังกัดในสถานที่ที่ไม่ใช่วัด เจ้าคณะอำเภอก็ไปประทับตาเซ็นอีก เจ้าคณะอำเภอก็ไม่รู้เลยว่า พระที่มาอยู่ในเขตปกครองของตัวเองน่ะ มาอยู่ในวัดที่เป็นที่พักสงฆ์ ถามว่ามันผิดยังไงอยู่ในที่พักสงฆ์ไม่ผิด แต่สังกัดวัดผิด เพราะว่าในใบสุทธิเขาเขียนว่าวัด ไม่ใช่เขียนที่พักสงฆ์ ดังนั้นให้อ่านใช่บ้าง เลขาก็อ่านบ้าง บางครั้งก็ต้องว่ากัน อ่านดีก่อนให้หลวงพ่อเซ็น แล้วก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจตีกลับไปให้เจ้าวาดดู ว่าท่านใช่หรือเปล่า แล้วแก้ไขยังไงล่ะครับ แก้ไขก็คือเอาชื่อของเขาไปสังกัดในวัดให้ถูกต้อง ไม่ใช่สังกัด ที่พักสงฆ์ตามป่าตามเขานะครับ ไอ้นี่มันถึงจะจริงก็ตามนะครับแต่ว่ามัน ไม่ถูกหลักของระเบียบ นะครับ คณะสงฆ์ตามป่าตามเขาเป็นที่พักสงฆ์เนี่ยเราอยู่ชั่วคราว นะบางครั้งก็อยู่ปีหนึ่งแล้วก็ย้ายไปเรื่อยไม่แน่นอนแต่วัดเนี่ยมันแน่นอน นะครับอันนี้เรื่อง การปกครองตามระเบียบ ที่สำคัญ อีกประการหนึ่งซึ่งจะมองข้ามไม่ได้ก็คือคำสั่งผู้บังคับบัญชาเหนือตน เช่นเจ้าคณะตำบลมีเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้บังคับบัญชาใกล้ชิด ท่านสั่งอย่างไรทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น คำสั่งนั้นต้องชอบด้วยธรรมวินัยและกฎหมาย ถ้าไม่ชอบ ก็ทักท้วงไป แต่ประเพณีของพระน่ะเราชอบโกรธกันยาวนานครับ โกรธกันยาวนาน เอ๊ะไอ้นี่มันชักจะหัวแข็ง บางทีพระเถระผู้ใหญ่ชอบพูดอย่างนั้น เวลาพระผู้น้อยบอกว่าอย่างนี้ไม่ถูกครับผมขอ อะไรล่ะผมขอประท้วงขอให้พิจารณาใหม่อะไรต่างๆก็มองว่าพระผู้น้อยเป็นพระหัวแข็ง จริงๆแล้วเขาอาจจะมีความคิดที่ดีกว่าพระโบราณอย่างเราก็ได้ การรับฟังเขานะครับอันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญแต่ผู้น้อยต้องดูว่าคำสั่งของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอคำสั่งหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลนั่น ชอบไหมใช้ได้ไหม คำสั่งหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็ทำตามอันนี้สำคัญนะสำคัญผู้ไม่ เชื่อฟังเจ้าคณะต่างๆคือผู้บังคับบัญชาเหนือตนเนี่ย สั่งชอบโดยกฎหมายและชอบด้วยธรรมไม่ฟังให้ถือผิดจริยาพระสังฆาธิการร้ายแรง ร้ายแรงทำไง ก็ปลดเท่านั้นเองครับไม่ยาก ปลดจากตำแหน่งหน้าที่ไปถอดถอนออกไป ถ้าท่านปลดท่านถอดถอนเจ้าคณะก็ไม่ได้เป็นเจ้าวาดอีกต่อไป เป็นได้แค่พระลูกวัดเท่านั้น นะครับอันนี้ก็ฝากเรื่องการปกครองทีนี้เรื่องการส่งเสริมสนับสนุน เรื่องการส่งเสริมสนับสนุนผมค้างเอาไว้ว่า ผมจะมี โครงการใหญ่ ไม่รู้ใหญ่หรือไม่ใหญ่นะแต่ว่าโครงการใหญ่คิดเอาเองว่ามันใหญ่ ปี 2567 ผมมีโครงการให้คณะสงฆ์ทำ ครับ ที่ผมตระเวนไปทุกอำเภอเนี่ยตอนนี้ได้ประมาณ39อำเภอแล้วครับ แต่ว่าในเขตภาค 10 เรามี82อำเภอ อำเภอในวันถัดไปนี่จะเป็นอำเภอที่40คืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรถัดไป เมื่อคืนนี้อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเหมือนกัน นะนครพนมเราก็หลายอำเภอแล้ว ทุกครั้งที่ผมไปพูดท่านเจ้าคณะตำบลก็ประชุมนะครับผมพูดสาระสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของพระของเณร ผมฝากเจ้าคณะตำบลทุกตำบลที่ไปประชุมทุกครั้ง เกี่ยวกับเรื่องการบวชสามเณร ภาคฤดูร้อน เกี่ยวกับเรื่องการบวชสามเณรเพื่อศึกษา ท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่าเจ้าคณะผาคงพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ผมน่ะอยู่เป็นเจ้าคณะตำบลมานานแล้วเมื่อก่อนนั้นน่าจะมีอาจจะมีแต่ตอนนี้หาพระเณรเรียนไม่ได้แล้ว หลายคนคิดอย่างนี้ ผมว่าเก็บทุกคนแหละ แต่บางคนก็ดีครับเจ้าคณะตำบลบางคนก็ขึงขังเอาจริงเอาจังเอาใจใส่ บวชสามเณรภาคฤดูร้อนการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งทำให้เราได้พระได้เณรมาเรียนบาลีนักธรรม เรียนสามัญ เพราะฉะนั้นวันนี้ เวลาเที่ยงครึ่ง ผมจึงได้นัดฝ่ายหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา คือผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดนครพนมเขต 1 เขต 2 ศึกษาธิการจังหวัดวัฒนธรรมสำนักพุทธ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนปี 2567 ครับ ทีนี้ผมประชุมมา2จังหวัดแล้ว ปี 2567 ผมมีโครงการจะระดมการบวชเฉลิมพระเกียรติทั่ว ภาค 10 โดยตั้งเป้าไว้ว่าจะมีเณรบวชประมาณ 4,000 คนนะ ไอ้ 4,000 คนนี่อาจจะมากหรือน้อยไม่รู้ แต่ว่าเป็นการตั้งโครงการไว้อย่างนั้น ถ้าได้ตามเป้าอาจจะมากกว่า 4,000